วันนี้ หมอเอกมาปลูกมันนะครับ ใช้รถอันนี้ปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็ ลากขึ้น เพื่อที่จะทำร่องเนาะ ทำร่องเสร็จแล้วเราก็ โรยขี้หมู ขี้หมูแกลบที่หมอเอก หมักไว้นะครับ นี่ คือขี้หมูแกลบที่หมอเอกหมักไว้ เสร็จแล้วก็ ปักต้นพันธุ์ลงไปนะครับ ท่อนพันธุ์นี้คือ มันสั้นเนาะ เพราะว่า แค่สั่งมาแล้วก็มาลองพันธุ์เฉยๆว่า มันจะโอเคไหม มันจะถูกกับดินไหมนี่นะครับ ก็เลยเอาต้นพันธุ์ เอามา200ท่อนเนาะ 2กล่อง ที่จริงเขาก็ตัดมาให้ยาวอยู่นะครับ เขาตัดมาให้ยาวแต่ว่า หมอเอกไม่เอายาวนะครับ เพราะว่าเราต้องการ แค่เชื้อมันเนาะ เพื่อลองพันธุ์ดูว่า มันโอเคไหม คือเขาตัดมาให้มันก็ไม่ใช่ว่าจะยาวนะครับ เขาตัดให้ประมาณ20เซน ประมาณ20เซนเนาะ ก็ประมาณคืบหนึ่งพอดี ประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็ ผมก็มาตัดครึ่งหนึ่ง มาตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ปักลงไป แล้วก็ ลองดูว่า วิธีนี้มันจะโอเคไหม เนาะ ดูว่าวิธีนี้มันจะโอเคไหม นะครับ ปลูกได้ประมาณสัก200ต้นถึง300ต้นมั้งครับ สองแถวนี้ไม่ได้ ตัดเนาะ เห็นไหมมันก็ เห็นไหมแถวที่ตัดแล้ว ปลูกมันแล้วเห็นไหม <laughs> ไม่เห็นท่อนพันธุ์เลย แทบมองไม่เห็นท่อนพันธุ์เลยว่ามันอยู่ตรงไหน แต่เอามาอีกจุ่มน้ำยาเร่งรากด้วยนะครับ น้ำยาเร่งราก ปกติแล้วเนี่ย ท่อนพันธุ์มันจะต้องยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูเนาะ ประมาณนี้ครับท่อนพันธุ์จริงๆเนี่ยมันต้องยาวประมาณนี้เนาะ ประมาณ25เซน ประมาณ25เซน เนี่ยดูของหมอเอก ที่เขาตัดมาให้เนาะประมาณ20ถึง25เซนเนี่ยหมอเอกก็มาตัดครึ่งหนึ่งเห็นไหม มันก็จะได้2ท่อนพอดีก็ประมาณ20เซนเนาะ ตัวนี้ก็ประมาณ25อันนี้ ผมจะลองตัดเฉียงนะครับตัดเฉียงแล้วก็จะปลูกเอียง อันนี้ก็จะตัดตรงๆแล้วปลูกตรงๆนะครับ อันนี้เป็นท่อนพันธุ์ พวงเพชร นี่นะครับพวงเพชร ส่วน ไอ้อันเนี้ยไอ้สีต้นเนี้ยคือ อีเขียวอีเขียวปลดหนี้เนาะ ก็คืออีเขียว ทางอีสานเขาเรียกว่าอีเขียว อีสานนี่เป็นอีเป็นไอหมดเลยเนาะ อันนี้ผมจะลองปลูกแบบนี้นะครับปลูกเฉียงๆ แบบนี้นะครับจะลองปลูกเฉียงๆ ส่วนไอ้ต้นนี้ก็จะปลูกแบบนี้ครับตรงๆเลยนะครับ อันนี้คือท่อนพันธุ์ที่ผมจุ่มน้ำยาเร่งรากเนาะมันจะเป็นสีชมพูนี่เห็นไหม นี่จะเป็นสีชมพูเนี่ย คือจุ่มไว้3 วันนะจุ่มไว้3 วันมันงอกเลยนะถ้าไม่รีบปลูกเดี๋ยวรากจะออกเลยนะครับ นะเห็นไหมอันนี้รากออกนะครับต้นนี้อยู่ข้างล่างเห็นไหมรากออกละ นี่ต้องรีบปลูกนะเนาะ เดี๋ยวปีนี้ผมจะลอง ปลูก แบบเอียงๆแบบนี้ตัดเฉียงแล้วปลูกเอียงแบบนี้1 แถวเนาะ แล้วจะลองแบบนี้ตัดตรงแล้วปลูกตรง1 แถว ดูซิว่า แบบไหนมันจะให้ผลผลิตดีกว่ากันเนาะเพื่อเป็นการทดสอบทดลอง พี่เป็นครูถูเป็นครูใหญ่เนาะ อันนี้คือหมอเอกจะมาขยายพันธุ์ สั่งมาแค่200 ท่อนนะก็เลยมาตัดครึ่งนึง ก็ได้ประมาณ300 ท่อนเพราะว่าอีกประมาณ101มันเป็นท่อนทางปลายๆเนาะ มันไม่สามารถที่จะเอามาตัด แบบนี้ได้อันนี้คือท่อนที่2เนาะ ท่อนที่1ที่อยู่ข้างล่างนี้หมอเอกตัดทิ้งนะครับเพราะว่ามันแก่เกินไปคนแก่มีลูกมันก็ไม่ดีเนาะ พยายามเอากลางๆไว้อันนี้คือท่อนที่2และนี่คือท่อนที่3เนาะ ท่อนที่3อย่างเงี้ยเนาะ ท่อนที่2ท่อนที่1อยู่ข้างล่างตัดทิ้งอันนี้เอาท่อนที่2ท่อนที่3 2กับ3เนาะมันจะได้ แข็งแรงมันเหมือนวัยรุ่นอะอายุประมาณ19 20อย่างเงี้ย20กว่าๆเงี้ยเชื้อมันกำลังแรงเนาะ ไฟกำลังแรง แบบนี้ มันก็จะ แข็งแรง มันก็จะออกรากได้ดีเนาะ แต่ถ้าเราเอาอ่อนเกินไป มันก็อาจจะไม่ออกเนาะ นี่ครับเห็นไหม ท่อนพันธุ์มองแทบไม่เห็นเลยนะเนี่ยเห็นไหม มองแทบไม่เห็นเลย เห็นไหมมองแทบไม่เห็นเลย อันนี้คือ ที่เห็นเป็นวงเป็นวงเป็นวงนี่คือผมเอาขี้หมูใส่นะครับ มันเป็นขี้หมูของชาวบ้านเนาะ มันเป็นหมูดำอ่ะที่เขาเลี้ยงตามบ้านอ่ะ แล้วขี้มันก็ เต็มไปเลย ผมก็ ไปเอาแกลบมาพอดีพ่อที่บ้านพ่อสีข้าวด้วยเนาะ ผมก็เลยเอาแกลบที่บ้านเนี่ย เอามาหมักเนาะ เอามาหมักรวมกับขี้หมูเนี่ย เดือนครึ่ง เนาะ จาก เห็นไหมมันแบบเนี้ยคือมันย่อยสลายหมดแล้วเห็นไหมเห็นไหมมันยุ่ยไปหมดละ ถ้าเราบีบอย่างนี้เห็นไหม ยุ่ยหมดเลยเห็นไหมเป็นผงเลยอันนี้คือมันย่อยสลายหมดแล้วนะครับ เนี่ยแล้วเราก็เอาจอบ พรวนเนาะ แค่พรวน พรวนไปพรวนมาประมาณเนี้ย ก่อนที่จะปลูกเนาะ เราไม่ได้มีรถ ปีนี้เราทดลองเราก็ทำแบบนี้ไปก่อน ถ้ามันโอเค ปีหน้าเราค่อยใช้รถเนาะ หมอเอกจะทดลองประมาณ2งาน ในที่ตรงนี้น่าจะมีประมาณ2งาน หรืออาจจะไม่ถึงงานครึ่ง ทดลองดูเนาะ ฝั่งนี้หมอเอกจะลองปลูกอีเขียวดูนะ ฝั่งนี้จะลองปลูกอีเขียวดู แต่ตั้งแต่ที่มีขี้หมูมาฝั่งนี้ ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ร่องจะปลูกพวงเพชรนะครับ จะลองทำแบบน้ำร่องดู เพราะว่ามันไม่มีใครทำให้เราเป็นตัวอย่างเนาะเราก็ลองทำด้วยตัวเอง ลองดูว่ามันจะโอเคไหมดินนะครับ ดินแปลงนี้เป็นดิน ดินร่วนนะครับ ดินร่วนนะครับเป็นดินร่วนเนาะ ร่วนแบบร่วนจริงๆนะครับเป็นดินร่วน เป็นดินร่วน นี่ฝนเพิ่งตกเมื่อกี้เนี่ยครับฝนเพิ่งตกได้สัก2 ชั่วโมง ฝนตกเสร็จแล้วเหมือนก็ทำต่อ ลองดูครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนที่มันงอกออกมาแล้วเนาะ โอเคสวัสดีครับ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาฉีดปูนขาว อันตรากิน นะครับสารปรับปรุงดินชนิดน้ำนี่ อันตรากินนะครับ อันนี้หมอเอกผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปฉีดกันเลย โอ้อะไรแดงๆอยู่ตรงนั้น เนี่ย แถวนี้ คืออีเขียวปลูกตรงนะครับอีเขียวปลูกตรงตัดตรงปลูกตรงนะครับ แถวนี้คืออีเขียวตัดเฉียงปลูกเอียงนะครับ นี่สองแถวดูดิว่า ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเนาะ มือ นี่ครับการฉีดเราฉีดแบบ เหมือนเราพ่นยาเนี่ยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ค่าของดินเท่าไหร่ที่จริงต้องเอาดินไปตรวจนะครับแต่ว่าหมอเอกเอาไปตรวจแล้วเขายังไม่รู้ผลเนาะ หมอเอกก็เลยใส่ที่ เขาเรียกว่า5 ลิตรต่อ 1 ไร่เนาะอันนี้ก็ กะประมาณเอา
我家nó lúc tôi hồ hồ lên đi phải.
5 ลิตรต่อ1 ไร่ โอเค ไปแล้ว